แหล่งรอยตีนไดโนเสาร์ภูเวียง แผ่นป้ายแสดงแหล่งท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติภูเวียงเนาะ อยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติภูเวียงหม้องนี้ก็มีแหล่งซากดึกดำบรรพ์ฮอยตีนไดโนเสาร์ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆกัน เดินตามฮอยไดโนเสาร์ มาทางซ้ายนี่ก่อนครับ นี่ เพิ่นสันนิษฐานว่าเป็นฮอยไดโนเสาร์ครับพี่น้อง ไดโนเสาร์น้อยเนาะ โอ้ เป็นฮอยน้อยๆครับพี่น้อง หนึ่ง สองหม้องนี้ มาหม้องนี้เป็นลำดับที่สาม ไดโนเสาร์น้อยครับพี่น้อง ฮอยน้อยๆ ฮอยที่เจ็ดเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดแนวมุงไว้ดีอยู่ครับ บ่ไกลจากถนนนะครับย่างลงมาอีกร้อยเมตรเท่านั้น หลุมขุดค้นที่แปด เป็นฮอยน้อยๆนะ เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง ข้างถนนครับนี่ลัดเข้ามานี่ก็ได้ อันนี้เป็นราชกิจจานุเบกษา เพิ่นประกาศจากกรมทรัพย์ธรณี เรื่องให้แหล่งซากดึกดำบรรพ์เป็นแหล่งซากดึกดำบรรพ์ที่ขึ้นทะเบียนครับ หินหัวใจไดโนเสาร์ย่างไปนี่ หินหัวใจไดโนเสาร์ว่าซั่นเพิ่นว่า ลัดออกมาปล่องนี้ก็ได้